CBR หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบแปด นะครับผมโฉมนี้เรียกว่าโฉมหล่อเลยเป็นตัวตาเดียว คันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด ท่อทรง เอส ซี ไทเทเนียม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบแปะ ชุดสีสวยนะครับ ไม่มีรอยนะครับผม ครอบถังคาร์บอนทรงโหนกนะ ทรงเป็นเหมือนพวกรุ่นพี่เขากลัว ซี บี อาร์ พันนะฮะ เสริมความสปอร์ตด้วยอกล่างนะครับผม ตัวสนามเลย หล่อไหมอาจจะดูไม่ชินตานะเพราะเป็นตัวยาวมานี่เลยนะครับผม ท่อ เอส ซี Project Titanium เป็น slip-on นะครับ ไม่ได้ทั้งเส้นนะ ทรงสปอร์ตอาจารย์ขับเท่ว่ะ เบิ้ลโชว์ไปที อุ้ย สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับ คันนี้จัดไป ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบแปด นะครับผมโฉมนี้เรียกว่าโฉมหล่อเลยเป็นตัวตาเดียว คันนี้ทะเบียนโอนภาษีไม่ขาด ท่อทรง เอส ซี Titanium มาดูกันเลยครับว่าคันนี้ของแต่งมีอะไรบ้างนะฮะ คันนี้บอกเลยทรงหล่อผ่อนสบายสบายด้วย ผมบอกเลยละกันว่าผ่อนแค่ สามพันสามร้อย เท่านั้นนะ <laughs> ของแต่งอันดับแรกนะครับผมก็จะมีตัวชิวหน้านะครับผมของโมโตซ่าแล้วก็อุดกระจกนะครับไล่น็อตไทเทมาบ้างแล้วนะครับผมกาดหม้อน้ำนะฮะซีลโช้คไม่รั่วไม่ซึมนะครับผมยางหน้าหลังยังได้อยู่นะยังเยอะอยู่นะครับผมไฟเลี้ยว แอล อี ดี แบบแปะชุดสีสวยนะครับไม่มีรอยนะครับผมเครื่องเครื่องสวยโอ้โหกันลื่นถังมีกันลื่นครอบถังคาร์บอนทรงโหนกนะทรงเป็นเหมือนพวกรุ่นพี่เขากลัว ซี บี อาร์ พันนะฮะเสริมความสปอร์ตด้วยอกล่างนะครับผมตัวสนามเลยหล่อไหมอาจจะดูไม่ชินตานะเพราะเป็นตัวยาวมานี่เลยนะครับผมท่อที่ผมบอกไป เอส ซี Project Titanium เป็น slip-on นะครับไม่ได้ทั้งเส้นนะป้ายทะเบียนสงสัยอยู่ไหนป้ายทะเบียนมุดซุ้มไปนู่นเลยเพราะเสริมความสปอร์ตให้รถคันนี้นะครับผมแล้วก็เป็นไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมก็คือตรงนี้โล่งๆเลยไม่มีเกะกะเลยอ่ะดูเลขไมล์กันเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะฮะแต่รถสวิตเรียบร้อยน้ำมันเครื่องใหม่กรองใหม่และระบบความร้อนเรียบร้อยนี่เราเปิดไปได้ยินเสียงพัดลมแล้วใช่ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เราได้เก็บฟุตเรียบร้อยสตาร์ทรถอะไร warm อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีเสียงพัดลมทำงานปกติขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะฮะ เป็นไง อาจจะงงเอ้ยทำไมสตาร์ทเสร็จทำไมไม่ได้ warm แล้วทำไมเครื่องไม่เร่งก่อนอ๋อ คราวนี้อุณหภูมิเขาได้แล้วนะครับผมเครื่องอุ่นอะไรเรียบร้อยแล้วความร้อนปกติรอบปกติท่อ ฟังเสียง เป็นไงท่อไทเทเสียง สุดยอดที่ เอ บี เอส ปกติครบทุกอย่างครับมาดูระบบไฟคันนี้กันบ้างฮะว่าหล่อแค่ไหนเป็นยังไงกันบ้างนะฮะไฟหน้า แอล อี ดี ก็คือหน้าเล็กเรียวแหลมของเราอันนี้ไฟฉุกเฉินอยู่นะครับผมซ้าย ขวาสูงต่ำอ๋อ ต่อไฟ ครบปกตินะฮะมาดูไฟเลี้ยวท้ายบ้างที่ผมบอกว่าไฟท้ายมีไฟเลี้ยวในตัวเปิดไฟฉุกเฉินก็จะเป็นทรงนี้เลยฮะนี่ไฟฉุกเฉินอยู่นะ เอาไฟฉุกเฉินออก ซ้าย ขวา อ่าไฟเบรก โอเค เดี๋ยวสงสัยว่ารถคันนี้ทรงสปอร์ตแล้ว แล้วเวลาขับจะเท่แค่ไหนเดี๋ยวผมเรียกอาจารย์ก่อนเดี๋ยวอาจารย์ลองคร่อมให้ดูเลย
ยืดกับรถก็จะประมาณนี้นะครับ
นี่ตอนนี้กับรถ อาจารย์สูงร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ น้ำหนักหกสิบเจ็ดนี่เมื่อกี้ตอนยืนกับรถนี่ตอนคร่อมนะอุ้ยทรงสปอร์ตอาจารย์ขับเท่ว่ะนะแล้วหุ่นอาจารย์ชายไทยทั่วไปเลยนี่ตอนคร่อมสองข้างเอาเท้าลงสองข้างเนี่ยก็ประมาณนี้ นี่
แต่ว่าติดไฟแดงก็
ถ้าติดไฟแดงโอเคเพราะเต็มเท้านิดนึงตอนติดไฟแดงถ้าหมอบขับอาจารย์ ประมาณนี้ผมว่าหล่อนะไม่เล็กไม่ใหญ่ไปนะพอดีนะสำหรับเจ้าบิ๊กไบค์คันนี้ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ F LED ปีสองพันสิบแปดนะฮะเบิ้ลโชว์ไปที อุ้ยจัดไปฮะสำหรับเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ F LED ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะฮะหรือจะเป็นราคาเงินผ่อนนะ หนึ่งหมื่นสามพัน จบทุกขั้นตอนผ่อนแค่ สามพันสามร้อยหกสิบ งวดเท่านั้นนะฮะสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้านอาร์ม UTDC นิรสายหรือจะดูตัวจริงกันได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรทัดนอสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถึงยังไงปักหมุดมาเลยร้านอาร์ม UTDC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไลน์แอดแอดอาร์ม UTDC อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงและมาช่วยกันให้คะแนนด้วยนะว่าสวยของผมกับสวยของลูกค้าสวยไปในทิศทางเดิมหรือเปล่าส่วนตัวผมคันนี้เอาไปเลยครับเก้าคะแนนเพราะจัดทรงมาหล่อแล้วทุกอย่างหล่อหมดเลยนะถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTDC ด้วยนะครับ ARM UTDC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ